อันนี้เป็นแจ่ว
เฮ้ย
กับพริกขี้หนูกับอันนี้เป็นปลาร้าบอง
อร่อยจริง
ปลาร้าบองผัดสุกนะคะ ประมาณที่ว่าข้าวเหนียวก็ติดมือ ข้าวเหนียวก็ติดมือ ว่ามันร้อนตักไม่ได้ ใช้มือหยิบไม่ได้นะคะขอช้อนตักนิดนะช้อนมีไหม
มีค่ะ
ได้บ่เนาะข่อยว่าคนโคราชแต่เรื่องข้าวเหนียวไม่เป็น ปกติก็มีแต่
ดูว่า ไม่ยอม
ให้เขานึ่งให้กิน
เราไปโรงพยาบาลจนได้ เราไปบอกโรงพยาบาล
กลับไปบ้านก็ไม่เคยทำกับข้าวนะคะเป็นกำลังใจให้แม่วายนะคะ หากระดาษทิชชู่ไม่เจอ แกปิดเครื่องก็มือเปียก สวัสดีนะคะ
เดือดพึ่งกันเลยนะ
โอ้ยจะมีผู้บ่าว
แต่ว่า บ้าขึ้นนะ
ทาง อีสานคลิปไปด้วยนะคะ สองมื้อรวมกัน
เฮ้ย ไม่อยากแรง
อาหารมื้อแรกนะคะทุกคน
เลย
อาหารมื้อแรกของวันนี้ อันนี้เป็นแจ่ว
เฮ้ย
กับพริกขี้หนูกับอันนี้เป็นปลาร้าบอง
อร่อยจริง
ปลาร้าบองผัดสุกนะคะ ล้างมือเหรอไปล้างมือในห้องน้ำไหมคะลูก ใช้มือเหรอ
ใช่ค่ะร้อนจะตายละ ร้านไปล้างมือ
ใส่ปลาหลดก็ดีเลยนะเนี่ยตำนะคะต้มตำเดี๋ยวมื้อเย็นค่อยกินนะคะเพราะว่าที่ร้านเขาปิดนะคะวันนี้เดี๋ยวไปตลาด ก็มีแจ่วนะคะเอาจานมาใส่มา
อร่อยจังเลย อร่อยปลาเค็มกับข้าวเหนียวอร่อยอร่อย
เมื่อกี้เขาจะกินไข่ต้มกันถามว่ากินข้าวเหนียวไหมไม่มีใครกิน
เป็นแบบเหนือแต่ดูอยู่ได้ยังไม่เต็มเลย
ข้าวเหนียวหมอ
นิ่มมากเลย
ยินดีสองคนนะคะ
ขอช้อนหน่อยสิลูกี
สวัสด ค่ะ
ขอช้อนหน่อยค่ะลูก ขอช้อนหน่อยนะคะเพราะว่า
สวัสดี
มันก็จะติดมือนิดนึง เพราะว่าเพิ่ง นึ่งข้าวเหนียวเป็นครั้งแรกนะคะหวดใหม่ๆด้วยนะคะ มาให้ตัวใหญ่ไปเลย
เดี๋ยวกินสองคนเนาะ
เดี๋ยวก่อนสิคะลูก
เอาข้าวเหนียวด้วยวะ
จ้า
ขอข้าวเหนียวเยอะๆ
ข้าวเหนียวนิ่มมาก
เอา ข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
ข้าวเหนียว
แต่พอเอาแตงโมมาใส่โคตรอร่อย
นึ่งข้าวเหนียวครั้งแรกนะคะ นิ่มไปนิดนึงล้างมือเหรอไปล้างมือในห้องน้ำไหมคะลูก ใช้มือเหรอ
ใช่ค่ะร้อนจะตายละ ร้านไปล้างมือ
ใส่ปลาหลดก็ดีเลยนะเนี่ย
เอาเรื่องหนึ่ง ของพี่ดิเอาและ ดินไม่ใช้สลับกัน
อัดแน่นกระติบเลยนะคะ
มัน ช้าไงล่ะ
ข้าวเหนียวน่าจะประมาณครึ่ง
นี่ไงพี่ใช้อยู่ พี่เอาของพี่ไปหมด
บ๊ายบายค่ะ อร่อย แซ่บแต่เผ็ด เอาจานหนูจะกินหนูกินไข่กิโลนะคะ
เดี๋ยวมากินทางนู้นสิไปกินทางนู้นมากินทางนู้น
ก็ สูตรของน้องสาวเขาบอกมานะคะ ก็ ตำนะคะต้มตำเดี๋ยวมื้อเย็นค่อยกินนะคะ เพราะว่าที่ร้านเขาปิดนะคะ วันนี้ เดี๋ยวไปตลาด ก็มีแจ่วนะคะ ข้าวเหนียวใหม่
กินไปเลย
หอมแล้วก็นุ่มนะคะ ใครจะรับประทานก็ได้นะคะ ว่ามันร้อนตักไม่ได้ ใช้มือหยิบไม่ได้นะคะขอช้อนตักนิดนะช้อนมีไหม
มีค่ะ
เนี่ยพี่ชอบอยู่ พี่เอาของพี่ไปหมด
นึงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้หนูก็ไม่บอกว่าหนูจะกินด้วยก็เลยใส่
โหข้าวเหนียวร้อนๆเลยปลา
มันก็จะติดมือนิดนึง
บ้า
จิ้มแจ่วนะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ดู ก็เนี่ยเปิด ก็เปิด
ขออนุญาตใช้มือนะคะ กระติบมาหมดเลย
มานี่ปลาอะไรอ่ะ
เองอะ
ปลาดุก แดดเดียวหมดแล้วเนี่ยหลกหมดแล้วนะคะ
เอาไปชาร์จแบตนะ
มาพอแล้วพอ
เอาไป
ดูว่า
ปกติก็มีแต่
ไม่ยอด
ให้เขานึ่งให้กิน
เราไปโรงพยาบาลจนได้ เราไปบอกโรงพยาบาล
กลับไปบ้านก็ไม่เคยทำกับข้าวนะคะ เสียดายไม่มีผัก
หมดเร็วแน่นอนอร่อยนะ
เดี๋ยวเย็นนี้ว่าจะไปเก็บกฐินนะคะ ขอตัวทางนะคะ เสียดายไม่มีผัก
หมดเร็วแน่นอนอร่อยนะ
เดี๋ยวเย็นนี้ว่าจะไปเก็บกฐินนะคะ ขอตัวทาง
ตาจริงๆเลย เวลา
จิ้มเพราะว่าเพิ่ง นึ่งข้าวเหนียวเป็นครั้งแรกนะคะหวดใหม่ๆด้วยนะคะ
แต่พอเอาแตงโมมาใส่ก็อร่อยเลย
นึ่งข้าวเหนียวครั้งแรกนะคะ
น้องเสีย
นิ่มไปนิดนึงน้องสาวทำให้กิน
ไป
น้องสาวกับพี่สาว
นอนแป๊บเดียวก็บอกโรงพยาบาล
แล้วก็หลานๆก็เลยจะได้ประมาณนี้แหละค่ะ อร่อยมาก
กินเสร็จแล้วไปฉีดเดี๋ยวลาฉีดของที่ต่อ แต่อย่าเป่าแต่อย่าเผาข้าวเหมือนกันนะ
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ โอ้ยเดี๋ยวจะยาวไปเดี๋ยวก่อนขออีกจ้ำอีกคำนะคะ แล้วก็จะ
ลงไลฟ์เดี๋ยวมาเราเอาของไป
นิ่มไปนิดนึง
ขอเอามือจุ่มหน่อยนะคะ ร้อนค่ะ
<laughs> ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวมาเป็นกระติบกระติบเลยนะคะ
ใครอ่ะดา
แล้วก็มีปลาทอดนะคะ ผักส้มตำ
เนี่ยพอเอาแตงโมมาใส่โคตรอร่อย
นึ่งข้าวเหนียวครั้งแรกนะคะ
น้องเสีย
นิ่มไปนิดนึง
เนี่ยพี่ใช้อยู่ พี่เอาของพี่ไปหมด
ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวมาเป็นกระติบกระติบเลยนะคะ
ใครอ่ะดา
แล้วก็มีปลาทอดนะคะ ผักส้มตำ เอาจานเดี๋ยวจะกินกินค่ะบ๊ายบายค่ะกับปลาดุกทอดแล้วก็
จะยกสุดนะ
น้ำจิ้มแจ่ว
เลยว่ะ
แซ่บมาก จิ้มแจ่วในตู้เย็น
ไม่ได้มันลงออกมานานแล้วอ่ะพี่ก็ไม่เข้าใจอ่ะ
ข้าวเหนียวนิ่มๆเงี้ย คลิปไปด้วยนะคะ
มัน อร่อยมาก
สองมื้อรวมกัน ทีแรกว่าจะจัด
บอก นี่บอกให้ลง
จะส้มตำ
แม่ง
พอดี
น้ำตาเลย
ที่ร้านเขาไม่ขาย
ลงน้ำตาคอเลย
ส้มตำไก่ทอดก็เลยต้องมากิน
เดือดครึ่งเลยนะ
โอ้ยจะมีผู้บ่าว
แต่ว่า บอกพี่นะ
ทาง อีสาน
บ้า
จิ้มแจ่วนะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ดู แล้วเนี่ยเปิด
ผมจะใช้มือนะคะ กับปลาดุกทอดแล้วก็
จะยกสุดนะ
น้ำจิ้มแจ่ว
เลยว่ะ
แซ่บมาก จิ้มแจ่วในตู้เย็นเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่เนาะ
บ้าบ้า
ช้อนได้เหรอไม่ต้องช้อนเขาไม่ต้องใช้ช้อนหรอก
ไม่หนูขออีกตัวนี้
อุ้ยตัวนั้นพอแล้วลูก
อันนี้ก็ชาร์จบ้าบ้าไปเอาที่ชาร์จเข้า
อุตส่าห์ให้ตัวใหญ่แล้วนะ
ไม่ได้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอาของไป
นิ่มไปนิดนึง
ขอเอามือจุ่มหน่อยนะคะ ร้อนค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นแจ่ว
อุ้ย
กับพริกขี้หนูกับอันนี้เป็นปลาร้าบอง
อร่อยจริง
ปลาร้าบองผัดสุกนะคะ
เอาเรื่องหนึ่ง ของพี่เอาและ ดินไม่ใช้สลับกัน
อัดแน่นกระติบเลยนะคะ
มัน ช้าไงล่ะ
ข้าวเหนียวน่าจะประมาณครึ่งนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้หนูก็ไม่บอกว่าหนูจะกินด้วยก็เลยใส่
หมูข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ
มา ใครอยู่แวะมานะคะ เดี๋ยวหม่ำต่อเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้หลานๆเขาก็เลย
เอาไปเสียบ
อยากจะ
ดานอะไรอยู่ที่ขาพี่อะ
เป็นคนโคราช แต่นึ่งข้าวเหนียวไม่เป็น นึ่งแล้วมันแฉะ
อะไรพามีบัตร
เพราะว่าบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดเพลงนะคะลูก เดี๋ยวขอแม่อ่านคลิปแป๊บนึงลูกไปนิดนึง
เขาต้องการชาร์จ
ไม่มีช้อนเหรอคะลูกเอาไหนเอาแจ่วเหรอ กินสองคนใช่ไหมอ่ะ มันก็จะติดมือนิดนึง แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ โอ้ยเดี๋ยวจะยาวไปเดี๋ยวก่อนขอจ้ำอีกคำนึงนะคะ แล้วก็จะ
ลงไลฟ์
ใครอยู่แวะมานะคะ